วัสดีค่ะมากินนะปลาสลิดตัวใหญ่ทอดนะคะนี่ตัวใหญ่ๆนะคะสั่งตรงมาจาก บางบ่อนะคะนี่นะคะปลาสลิดบางบ่อนะคะ นี่ตัวใหญ่นะคะ มากินกรอบๆแล้วก็มีผักนะคะเดี๋ยวเรายกนี่ให้ดูนะคะกับข้าวก็มีผักแต่เราไม่ได้กินผักนะคะแล้วก็มีนะคะ ปลาสวายแดดเดียวด้วยนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะมากินด้วยกันเลยจ้าเดี๋ยวกินแล้วนะคะแต่เราก็จะกินปลานี้อย่างเดียวคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะคะ มันจะถ่ายไม่ครบนะคะมันก็เลยต้องเอาแบบสั้นๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่นะคะมากินกันนะคะ อันนี้ ปลานี่เขาจะอร่อยนะคะ คนที่บ้านเขาก็ไปซื้อมานะปลานี้เขาจะตากปลาดีนะคะ จะไม่มีเค็มอะไรมากนะคะเนื้อดีๆนะคะ ปลาต้องแช่ช่องฟรีซนะคะใส่ถุงอะพลาสติกอะเล็กๆๆแช่ไว้นะ เราจะอยู่แล้วเราจะกินได้นานค่ะ อร่อย ไม่เค็มไม่อะไรแต่อร่อย แค่วันนี้ตัวเดียวนะก็อิ่มแล้วนะคะ ตัวเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ นี่เป็นข้าวหอมมะลิ อร่อย ข้าวหอมมะลิจากสุรินทร์นะคะ ข้าวหอมสุรินทร์นี่จะเป็นข้าวเนื้อดีค่ะ ขึ้นชื่อนะคะข้าวหอมมะลินะคะ คนสุรินทร์เขาจะไม่กินข้าวเหนียวนะคะบางคนเขาจะส่วนมากเขาจะกินข้าวเจ้า ข้าวนะคะข้าวหอมมะลินะคะส่วนมากนะ เพราะว่าบางคนก็ข้าวจะมีหลายอย่างนะคะวิตามินดีด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะ กินกับข้าวต้มก็อร่อย เนี่ยปลาเนี่ย นี่นะคะมีผัก นี่นะคะมันกินไม่เป็น กินแล้วเนี่ยนะคะมะระนะ กินตอน ที่มันดิบๆอ่ะ ใส่กับก๋วยเตี๋ยวเรือจะอร่อยนี่ไม่เคยกินตอนต้มนะคะจะลองดูนะคะตอนต้มกินยังไงใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วเราต้องใช้ช้อนกลางนะคะไม่ใช่เดี๋ยวมันน้ำจิ้มมันเสีย น้ำจิ้มซีฟู้ดเรานะคะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะเห็นนะคะ ซีฟู้ดจะดูซิว่าเวลาต้มไปแล้วมันกินเข้าไปแล้วมันจะขมไหมนะคะส่วนมากกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะจะเป็นแบบดิบๆนะคะซอยเล็กๆนะคะนี่นะคะเดี๋ยวลองใส่ปากก่อน ขมเหมือนกันแต่ไม่ขมมากค่ะ ขมแต่อร่อยค่ะ เป็นวิตามินเป็นยา เป็นยา เป็นคนนะชอบใช้ชื่อเสียงพูดนะคะจะไม่ค่อยบอกหน้าตาไม่ออกหน้าตาเป็นคนไม่ชอบค่ะอย่างถ่ายรูปก็ไม่ชอบนะคะชอบใช้เสียงหรือชอบถ่ายภาพของเราจะแบบว่าเหมือนกับว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบว่ารวมมิตร ทำทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งถ่ายธรรมชาติถ่ายวัดนะคะการกินการเที่ยวนะคะเราไม่เจาะจงนะคะ ถ่ายท้องทุ่งนาอะไรพวกนี้สมมติเรานั่งรถไปนะคะเราก็จะถ่ายข้างๆทางให้ชมนะคะ ไม่ขมนะคะกินไปแล้วมันไม่ขมนะคะอร่อยจ้ะอร่อยจ้ะอร่อยมาก อ๋อ มะระค่ะ นี่ยังไม่เคยกิน
ลิ้นฟ้า เดี๋ยวนี้เชื่อลิ้นฟ้า
ไอ้นี่นะจะบอกให้ พูดผิดทุกทีนะคะลิ้นฟ้าเนี่ยชอบไปบอกลิ้นหมา อันนี้เลย แบบไม่เคยกินนะคะแต่ลองสักนิดหนึ่งนะคะว่ามันจะขมไหม
ขมนิดเดียว
ขมมะระขมป่านะ
ใช่
เดี๋ยวนะคะเราจะแบ่งครึ่งนะคะเห็นไหมแบ่งแบบนี้ค่ะ ว่าเราอันนี้มีน้ำพริกปลาร้าแต่ไม่กินชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเดี๋ยวต้องเอาน้ำนี้ทิ้งละ นี่ค่ะลิ้นฟ้ากินแค่นี้ก่อนนะคะยังไม่กล้า เดี๋ยวมันจะขม ใส่ไปนี่นะคะที่เห็นเนี่ยนะคะ ไอ้นี่มะระนะคะยังไม่หมด กินไปแค่ครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะก่อนนะ กินแล้วนะคะ ลิ้นฟ้านะคะ ไม่ใช่พูดผิดเป็นลิ้นหมาอีกโอ้ ยิ่งกับมะระอีกค่ะ ยิ่งกับมะระมะระยังไม่ขม แต่เราก็เสียดายต้องกินข้าวของ1 2 3 4 5นี่ พูดถึงว่าลิ้นฟ้าขมกับมะระ มะระดิบๆเนี่ยนะใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยอร่อยมาก คือละมันขมค่ะขม ขมมากเลยจ้า อันนี้นะคะอันนี้มะระนะคะเราต้มจนแบบว่าสุกเราลองกินแบบว่าต้มดูนะคะมะระนะคะจะไม่ขมเท่ากับลิ้นฟ้านะคะ นี่ค่ะมะระต้มแหละ แต่ก่อนไม่เคยกินมะระหรอกทั้งมันดิบนะคะพอเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมานะคะมีร้านเขาก็ให้แบบผักมาให้เราใส่ โหระพาถั่วงอกมะระเราก็ลองใส่ดูซิลองชิมพอเราใส่ไปในลองกินมันเข้าไปขมนิดนึงนะคะพอกินเข้ากลืนเข้าไปแล้วโอ้โหมันอร่อยนะ เลยติดใจไงเลยติดใจนะคะอันนี้ปลาร้านะคะ นั่นผักนะคะเราจะถ่ายบอกเฉยๆนะคะเราถ่ายไม่ครบนะคะ เราใช้กล้องหน้าเดียวนะคะ อร่อยมากๆเลย อร่อยแต่มันขมปากอ่ะ เขาก็บอกว่าขมเป็นยาก็คงจะจริงนะที่บอกว่าทุกคนกินยาแบบว่า ยาขมสมุนไพรอะไรพวกนี้ขมๆอ่ะ ไอ้ อะไรนะ ที่เขาบอกว่าขมมากๆอ่ะ ฟ้าทะลายโจร แล้วก็บอระเพ็ด อันนี้เราใส่นี่นะคะต้องใส่น้ำจิ้ม ใส่ซีฟู้ดค่ะ ลงไปนะ เห็นแบบนี้เลย กินกับปลานี่เข้ากันเลยค่ะปลาทอดปลาสลิดทอดนะคะ น้ำพริกปลาร้าก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีนะคะ นี่เนื้อเขานิ่มนะคะสีเขาจะเป็นแบบนี้แหละค่ะแต่เขาสุกหมดแล้ว เขาสุกหมดแล้วนะคะ นี่เรากินนี่นะอันนี้จะนิ่มนะคะมะระนะคะกินเข้าไปแล้วมันก็นุ่มๆค่ะ เป็นการแล้วมันนุ่ม มะระมันขม มะระต้มมันขม ลิ้นฟ้าขมค่ะแต่ลิ้นฟ้าขมนิดเดียว ต้องหัดกินค่ะ จบ ถ่ายท้องได้ดีมากเลยนะคะถ้ากินพวกผักอะไรเนี่ย บางคนไม่กินผักเลยไม่เข้าใจเนาะ เนี่ยที่ขมๆเนี่ยเป็นยา ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอันนี้จะขอลงคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ สาธุทุกท่านเลยนะคะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันว่าเราจะทานอะไรต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ